สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ ทางหลวงหมายเลขสองร้อยสิบสามนะครับสกลนคร เป็นทางหลวงที่มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าโค้งปิ้งงูนะครับโค้งปิ้งงูสกลนครนะครับ ถ้าถ้าท่านไหนมาจาก กาฬสินธุ์นะครับจะแล้วจะไปนครพนมต้องขึ้นเขาภูพานมานะครับอย่าลืมมาแวะที่หมวดทางหลวงคำหอมนะครับ ตรงนี้เขาจะจัดเป็นโซนไว้ให้เราได้ เขาเรียกว่าได้เช็คอินถ่ายรูปกันนะครับ Amazing ปิ้งงูครับ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะฮะผมอยู่บนถนนสายสองหนึ่งสามสายสองหนึ่งสามคือ เส้นที่มาจากอำเภอสมเด็จขึ้นเขาภูพานแล้วก็จะมุ่งหน้ามาสกลนครข้ามฝั่งมานะฮะ แล้วก็จะมาถึงตรงโค้งปิ้งงูตรงนี้นะครับนี่อยู่ผมอยู่บริเวณถนนนะฮะอยู่ตรงตรงถนน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน อยู่ นี่เขาจัดไว้ดีทีเดียวเลยครับเพื่อนๆที่ หมวดทางหลวงคำหอมครับ นะฮะ เดี๋ยวผมให้เดินดูทัศนียภาพก่อนบริเวณด้านล่างนะครับถ้าขับรถมาเราก็จะมีอย่างนี้นะฮะ คือ คือหลุดหลุดตรงโค้งนั้นเข้ามานะครับเลยโค้งนั้นมานะฮะมาจะมาถึง โค้งปิ้งงูสกลนครก็ ก็จะเจอหมวดทางหลวงคำหอมเนี่ยเห็นต้นดอกสีชมพูชมพูอย่างเงี้ยนะครับ เราเลยไปแล้วเนี่ยก็ไปเข้าด้านหน้าตรงน้ำตกคำหอมก็ได้ตรงนั้นมีน้ำตกด้วยครับเป็นน้ำตกคำหอมนี่คือ location นะครับเดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อน นะ เขาแต่งไว้สวยทีเดียวนะไว้ให้เราถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะตอนนี้เดินดูข้างล่างกันก่อนนะครับ มีการจัดสวนมีการประดับประดาด้วยต้นไม้นะฮะ สวยแจ๋วเลยเนี่ยเยี่ยมเลยนะ นะตรงนั้นก็จะมีจุดให้นักท่องเที่ยวนะครับ นะนักท่องเที่ยวก็จะไป ถ่ายรูปนะฮะเป็นจุดชมวิวเดี๋ยวเราจะขึ้นไปครับปิ้งงูปิ้งรักปิ้งงูนะครับแล้วก็ปิ้งรักนะตรงนี้เรียกว่าโค้งปิ้งงูทำไมถึงเรียกว่าโค้งปิ้งงูถ้าเรามองดูจากภาพมุมสูงนะครับก็จะเห็นได้ว่าบริเวณถนนตรงนี้เป็นโค้งคดเคี้ยวไปมาเหมือนงูเลื้อยนะฮะหรือเหมือนงู ที่อยู่บนไม้ปิ้งบนเตา นะครับเขาก็เลยเรียกว่าโค้งปิ้งงูมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะแต่จริงๆแล้วถนนสายเนี้ยเป็นถนนสายสองหนึ่งสาม นะ มาจาก มาจากกาฬสินธุ์นะ ครับเนี่ยข้างบนแต่งไว้สวยเลยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทาง YouTube ด้วยนะครับ ผมอยู่บริเวณหมวดทางหลวงคำหอมสกลนครครับถนนสายสองหนึ่งสาม ถนนสาย สายกาฬสินธุ์สกลนคร หรือถ้ามาจากกาฬสินธุ์ก็ขึ้นทางอำเภอสมเด็จมาข้ามเขาภูพานนะครับเราจะเจอถนนแบบนี้เลย บริเวณทางด้านสกลนครนะฮะ จัดสวนไว้สวยครับมีจุดถ่ายรูปจุดอะไรโอ้เยอะแยะแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนตอนนี้ชมข้างล่างก่อน มาเรื่อยๆนะครับสังเกตปักหมุดมาที่นี่ก็ได้ครับถ้าจะปักหมุดมาที่น้ำตกคำหอมก็ได้ครับ ตรงนี้เป็นหมวดทางหลวงคำหอมของกรมทางหลวงนะทำไว้ดีทีเดียวเลยนะต้องต้องชื่นชมเลยนะครับ แล้วก็ถัดลงไปก็จะตรงโค้งบริเวณโค้งปิ้งงูเนี่ยก็จะมีจุดถ่ายรูปให้เราหลายจุดทีเดียวเลยนะครับเพื่อนๆถัดจากตรงนี้ลงไปก็จะมีอีกจุดหนึ่งเป็นหลักกิโลเมตรหลักกิโลใหญ่นะครับแต่ก็ไม่ได้ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรนะฮะก็หลักกิโลใหญ่กว่าปกตินั่นแหละแล้วก็จะมีจุดเช็คอินให้เรานะฮะจุด โค้ง จุด Amazing ปิ้งงู นะ ต้องดูภาพมุมสูงครับก็จะเห็น เห็นไหมครับว่าถนนเนี่ยเมื่อเมื่อเรา ลงมาจากด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมานี่มาเรื่อยๆเรื่อยๆรถก็จะไปเลี้ยวลงตรงนู้นนะครับแล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้อีกที นี่รถก็จะมาโผล่ลงมาก็คือวนจากทางด้านซ้ายนั้นลงมานะฮะแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ นะแล้วก็ ตวัดกลับไปทางขวาก็เหมือนงูเลื้อยนั่นเองนะครับ ก็เหมือนงูเลื้อย แต่ขับรถต้องใช้ความระมัดระวังนะฮะ ถ้าไม่ระมัดระวังก็อันตรายครับ เพราะเป็นโค้งที่คดเคี้ยวเลี้ยวรถไปมา สวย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  นะ ก็ถ้าได้ผ่านมาก็เชิญฮะมาใช้บริการตรง หมวด ทางหลวงคำหอม แล้วนะครับหน้าฝนตรงนี้จะเป็นน้ำตกคำหอม แต่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะมีน้ำนะน้ำก็อาจจะมีอาจจะน้อยๆนะครับก็เจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะนะเป็นน้ำตกขนาดเล็กนะครับ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับ ชาวสกลนครแล้วก็ผู้ที่แวะเวียนเข้ามานะครับหน้าฝนหน้าเที่ยวครับเป็นของอุทยานแห่งชาติภูพานนะครับเดี๋ยวสักครู่เราจะไปที่อุทยานแห่งชาติภูพานด้วยเราจะย้อนรอยไปดูเรื่อง ผานางเมินนะฮะเดี๋ยวเราไปผานางเมินกัน ลูกพี่ข้างในมีน้ำไหม
น้ำไม่มีครับผม
วันนี้น้ำไม่มีแล้วเนาะ
จะมีเดือนกรกฎาสิงหาแล้วก็เดือนกันยา
อ่า
ปีหนึ่งจะมีแค่สามเดือน
นี่คือผู้ชำนาญการตรงนี้นะครับ
ผมเป็นคนงานครับ คนงานยามครับ
ชำนาญ ดูดูแลตรงนี้เลย
คนงานยามดูแลให้บริการนักท่องเที่ยวที่มาพักรถพักผ่อนใช้ห้องน้ำ
ครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำเลยใช่ไหมพี่
ไม่มีครับผม
ไม่มีเนาะต้องมาประมาณกรกฎานะพี่นะ
กรกฎาสิงหากันยาจะเป็นแค่สามเดือน
อ่ ประมาณสามเดือน
ถ้าเรามาเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเรามาดูธรรมชาติมาพักรถพักผ่อนใช้ห้องน้ำ
อืมอืมอืม
กินข้าวป่านั่งพลานหิน
อืมเดือนกรกฎาเนาะ
ครับผม
อ่าครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็ คุณพี่ก็เขาดูแลในบริเวณนี้นะครับ แต่ถ้าจะมาดื่มด่ำธรรมชาติผ่านมาแล้วฮะก็แวะเข้ามาครับธรรมชาติสวยดีนะฮะ เปิดแปดนาฬิกาปิด
เดินลงไปก็ได้ครับประมาณสัก
สิบเจ็ดนาฬิกา
ร้อยยี่สิบเมตรครับก็จะมองเห็นเลยครับเดินเข้าไปอีกครับ
อ่าข้างในนะเดี๋ยว
ร้อยยี่สิบเมตร
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรแต่ว่าน้ำไม่มี
เดิน เดินก็ไปดูก็ได้ดูรูปร่างลักษณะทำเล
อ๋ออ๋อ
ดูลานจอดรถ มีลานจอดรถมีที่นั่งพัก
อ่าอ่าน้ำตกคำหอมนะ ได้ข้อมูลดีมากเลย เดี๋ยวเราไปดูโค้งปิ้งงูกันก่อนเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาตรงนี้ โค้งปิ้งงูปิ้งลัก เฉพาะช่วงหน้าหน้าฝนเนาะถึงจะมีน้ำน้ำตกที่นี่เป็นขนาดเล็กครับไหลมาจากเทือกเขาภูพาน ธรรมชาติยังโอเคนะครับสวยงาม ตรงนี้จุดสังเกตขึ้นมาจะมีไดโนเสาร์อยู่สองจุดจุดแรกก็ที่ผาเสวย ผาเสวยนั่นก็เป็นจุดชมวิว ผาเสวยก็จะมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ตรงนี้แหละครับตรงน้ำตกคำหอมตรง ตรงโค้งปิ้งงูเนี่ยแหละครับนี่ ปักหมุดมาเลยนะที่น้ำตกคำหอม ของอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติภูพานเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอุทยานแห่งชาติภูพานเช่นกันครับ มุมถ่ายรูปเยอะครับ เอาละเดี๋ยวผมรีวิวตรงนี้ดีกว่าน้ำตกคำหอมไม่มีน้ำครับตอนนี้จะมีเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับเป็นน้ำตกขนาดเล็กก็ให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจในช่วง ปลายฝนต้นน้ำ หรือช่วงฤดูฝนถ้าฝนเยอะๆก็เขาก็ไม่ให้เข้านะครับต้องบอกก่อน มีช่วงเวลาให้เข้าอยู่เหมือนกัน นี่คือโค้งปิ้งงูครับ เดี๋ยวเราเข้าเดินเข้าไปด้านในฮะก็คือเพื่อนๆปักหมุดมาปั๊บเนี่ยนะฮะลงโค้งมา ก็เลี้ยวเข้ามาจะไปไปนั่งทานข้าวในน้ำตกคำหอมก็ได้แต่แต่ช่วงนี้ผมแนะนำว่าถ้าเราไม่เข้าน้ำตกเราก็ขึ้นมาที่ อ่าที่ทางแขวงทางอ่าแขวงทางหลวงสกลนครนะครับ หมวดทางหลวงคำหอม ก็เข้ามานะฮะที่จอดรถสะดวกสบายครับ ตรงนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นหมวดทางหลวงคำหอมเขาจัดไว้เหมือน อ่า <laughs> เป็นสถานที่ท่องเที่ยวดีกว่านะฮะ ยอดจริงๆเลยนะครับชื่นใจเลยนะหมวดทางหลวงคำหอมครับ กับถนนสายสองหนึ่งสาม อันนี้เป็นอาคารสำนักงานของ หมวดทางหลวงคำหอมนะเขาแต่งแบบโหชื่นอกชื่นใจเลย แล้วสิ่งที่เราเห็นได้เลยนะครับว่า เวลา ทุกท่านมาตรงนี้แล้วเนี่ยท่านจะต้องจอดรถแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจไม่ใช่มีจุดนี้จุดเดียวนะครับหลังในโค้งปิ้งงูเนี่ยคือจุดแรกนะครับถ้ามาจากกาฬสินธุ์จุดที่สองก็คือเมื่อโค้งปิ้งงูคดเคี้ยวลงไปข้างล่างเรียบร้อยยังมีอีกจุดด้านล่างครับเป็นจุดพักผ่อนแต่ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปอยากให้มาตรงนี้ก่อนครับ เลยฮะมีหมุดเช็คอินมีอะไรเรียบร้อยเลยนะฮะ แล้วแบบนี้โอ้โห ถ้าใครมาเนี่ยไม่รอดฮะยังไงก็ต้องเข้ามาถ่ายรูปนะมีต้นเขาเรียกต้นอะไรชมพู พันทิพย์หรือเปล่าหรือว่าเป็นซากุระ สวยครับ ดูดิฮะ นี่อาคารสำนักงานของ คนทำทางนะฮะคนดูแลทาง ที่สกลนคร หมวดทางหลวงคำหอม ดู สะอาดสะอ้านครับ เดี๋ยวดูแต่ละจุดที่เขาจัดไว้นะฮะ ผมจะไล่เรียงให้เพื่อนๆได้ดูว่าเราจะเอ๊ะมาได้จะถ่ายรูปอะไรตรงไหนดูสินะฮะเอา ข้างบนก็ยังจัดไว้ เนี่ย มีร่มมีร่มอย่างดีอย่างที่เราเห็นขึ้นมาเนี่ยแต่เวลาเราขึ้นมาแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยเป็นจุดถ่ายรูปอย่างดีเลยนะครับ เราเห็นวิวเมืองสกลนครได้ไกลๆเลยนะครับจากจุดจุดนี้นะฮะ เอ่อ นี่ครับช่างตบช่างแต่งช่างประดับประดานะครับแขวงทางหลวงสกลนครที่หนึ่งหมวดทางหลวงคำหอมนะฮะ นี่ ตรงนี้ ปิ้งงูปิ้งลักเอ่อมาปิ้งลักกันที่นี่นะครับ ไม่ธรรมดานะฮะ สวยครับ ก็เป็นจุดถ่ายรูป ดูการเตรียมความพร้อมของเขานะครับกลัวนักท่องเที่ยวไม่ไม่มีขาตั้งกล้องก็เอาขาตั้งกล้องมาวางไว้ให้นะครับเอาโอเคเลยเยี่ยมเลยนะ จุดนี้ก็มานอนบนเก้าอี้รูปเขาเรียกว่า ครึ่งวงพระจันทร์นะพระจันทร์เสี้ยวเนาะ จุดนี้ก็ต้องถ่ายรูปแล้วนะครับ นะฮะ คือบริเวณด้านหลังตรงนี้ลงไปเนี่ย เราอยู่ในบนเทือกเขาภูพานนะครับ มองเห็นไกลๆมองเห็นนู่นเลยเมืองสกลนครนะถ้ากลางคืนเนี่ยเราจะเห็นไฟเหลืองๆที่เมืองสกลนครเลย นะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ก็สูงเหมือนกันนะถ้าพูดถึงเนี่ย ตรงนี้ในภาพมุมสูงเนี่ยที่เราเห็นแดงๆเป็นลานเดินเนี่ยนะครับ เป็นเลขเก้านะครับเป็นเลขเก้าเป็นเลขเก้าเลขไทยนะครับเป็นเลขไทย เห็นไหมฮะเราก็ยังมี คนดูแลสวนตลอดเวลาครับดอกไม้จะสดอย่างนี้ตลอด คือมาที่นี่ดอกไม้ไม่มีเหี่ยว อ่ะมีการเติมตลอดเวลา นี่นะครับ เอาละ เอาดูกันต่อฮะ ดูกันต่อ ตรงนี้เหมือนรังทำทำเหมือนเป็นเป็นเป็นรังนกนะแต่ว่าเออ เอาไว้ให้ ถ่ายรูปนะได้ถ่ายรูปกันนะครับ นี่ไม่ได้ถ่ายรูปกัน คือ ต้องบอกว่า ปิ๊งไอเดียนะ ไม่น่าเชื่อนะว่านี่หมวดทางหลวงคำหอมเป็นคนเป็นคนดูแลทางนะครับแต่ว่าเขาจัดสวน เออหลายคนมาสกลนครนะมาเที่ยวแห่ดาวมาเที่ยวงานแห่ปราสาทผึ้งเนี่ย ก็ผ่านตรงนี้แหละแต่หลายคนไม่รู้ว่าข้างบนนี้มีอย่างนี้ด้วยนะ อ้าว เนี่ยครับ คือต้องคุณต้องใช้เวลาตรงนี้นี่ สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ อันนี้คือความมีน้ำใจนะของคนที่นี่เขามีจุดบริการประชาชน เชิญแวะดื่มกาแฟร้อนบริการฟรีค่ะเอาฟรีจริงๆนะไม่มีใครมาเก็บตังค์ด้วย โอ้เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหม มีกาแฟกาแฟมีน้ำลงร้อนไว้ เราก็แบบกินกันแบบไม่อั้นน่ะไม่อั้นเอากินกันแค่หมดกันแล้วกันเออหมดเติม อ่า ก็ดูกันไปนะครับ มารื่นรมชมชื่นกันอยู่วันนี้ มาถ่ายรูปกันนะฮะจุดถ่ายรูป ทางหลวงสายสองร้อยสิบสามก็ตอนสร้างคอสสกลนครนะครับจุดนี้คือกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกห้าร้อยโค้งปิ้งงูของแขวงทางหลวงสกลนครที่หนึ่ง สำนักงานทางหลวงที่สามกรมทางหลวงอืม <laughs> มีแต่จุดถ่ายรูป ก็จุดถ่ายรูปนะครับ ดูฮะ ปีใหม่ก็มีสวัสดีปีใหม่นะครับ ขึ้นถ่ายรูปได้หมดเลยฮะ อ่า ก็ครบครบจริงๆหมวดทางหลวงคำหอมนะฮะ จริงๆเราก็อยากจะไปเจอหัวหน้าเขาแต่ว่าตอนนี้หัวหน้าเขาจะไม่ติดงานมาประชุมอยู่มั้ยฮะ อ่ากาแฟทางหลวงดื่มฟรีครับ หัวหน้าติดงานประชุมอยู่ไหมครับ อ๋อครับ นี่แหละครับจุดชมวิวแล้วฮะเพื่อนๆ นั่งแบบนี้เนี่ยนั่งชิลเลยเนี่ย ชิลมากๆเลยนะ ลม พัดสบายๆเลยนะครับ อันนี้ลุงแอดสกลนครทันข่าว
มาท่านผู้ชมมา
มามาครับมา
นั่งกินลมชมวิว ดื่มกาแฟจะร้อนจะเย็นน้ำเย็นมีบริการมีห้องน้ำบริการเพียบ
ผมอยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นโต๊ะที่นั่งเนี่ยที่ที่ลุงแอดนั่งนี่อยู่นะครับโต๊ะตัวนี้คือถ้าคุณมานั่งตรงนี้ผมว่าคุณจะลืมอะไรหลายๆอย่าง จะลืมความรู้สึกเมื่อยล้าที่ขับรถมาไกลๆ
ปล่อยอารมณ์ตามธรรมชาติ
ไปถนนตามธรรมชาติแล้วก็มีกาแฟบริการด้วย
แฟน้ำดื่ม
ห้องน้ำห้องท่ามี ไวไฟ ฟรี อ้าวเจ้าอะไรอีกฮะ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า เป็นของกำนันเล็กๆนะครับจากคนดูแลทางหมวดทางหลวงคำหอม
แขวงทางหลวงสกลนครที่หนึ่ง
อ่า แผงทางหลวงสกลนครหนึ่งกับทางหลวงหมายเลขสองร้อยสิบสามตอนนี้เขาเรียกว่าตอนสร้างคอสสกลนครตรงนี้เป็นกมที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกห้าร้อยนะครับโค้งปิ้งงู
ห่างตัวเมืองมาประมาณสิบห้ากิโลเมตร
โดยประมาณสิบห้ากิโลเมตรโดยประมาณ เราก็ ที่ท่านเห็นไกลๆนั่นนะครับเบื้องหน้าเห็นเป็นหลังคงหลังคาไกลๆไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เป็น เมืองสกลนครนะฮะนู่นเลยนะครับ
เห็นองค์พระธาตุองค์พระธาตุเชียงชุม
ไกลๆนะ ถ้าดูดีๆก็จะเห็นองค์พระธาตุเชิงชุมถ้าเรามีกล้องเราซูมเข้าไปแต่ผมไม่ได้ซูมหรอกฮะจะเห็นองค์พระธาตุเชิงชุมอยู่ไกลๆถ้าเห็นองค์พระธาตุเชิงชุมนั้นก็ให้หมายถึงว่าเราได้เห็นหนองหานด้วย
ถ้ามีกล้องซูมดีๆอาจเห็นพระมหาธาตุเจดีย์
อ่า อ่า
สปัญโย
อ่า
จากอำเภอปาปากนครพนมนะครับ
อาจจะเห็นได้ไกลเลย
ไกลได้ไกล
ได้ไกล
ถ้าบรรยากาศดีๆนะครับ
อากาศเปิด
อากาศเปิด
หรือท่านมีกล้องส่องทางไกลมาส่อง
อ่า
นะก็จะได้เห็น อ่าสำหรับบรรยากาศร่มรื่นครับโดยเฉพาะแต่
เดี๋ยวนี้มองด้วยสายตาน่าจะเห็นอยู่ใต้ถนนตรงเสาไฟนะ
ใช่ไหมฮะ ไกลๆ อ๋อเห็นไกลๆเลยนะแต่ว่า
ลิบๆอยู่ อ่า
ต้องบอก ทุกคนนะมาตรงนี้เนี่ยถ้าใช้เส้นทางบนภูเขาเนี่ยเวลาเดินทางเนี่ยท่านต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษปฏิบัติตามกฎของเขาความเร็วก็อย่าเกินที่กำหนดและข้อห้ามอีกอันหนึ่งนะครับที่ที่ทางจังหวัดก็ดีหรือทาง แขวงทางหลวงสกลนครก็ดีนะฮะ รวมไปถึงอุทยานด้วยแนะนำไว้ว่า ห้ามให้อาหารลิง มีลิงเยอะมากเลยข้ามานี่จะเจอลิงนะลิงเป็นฝูงๆเลยแล้วเขาจะมารออาหารทำไมใจร้ายจังเลยไม่ให้อาหารลิงเออหลายๆคนก็ถามแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเมื่อท่านให้อาหารลิงจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องแรกก็คืออาจจะเกิดอุบัติเหตุ เพราะถนนก็จะแคบๆอย่างนี้แหละ นะรถก็วิ่งผ่านไปผ่านมาสะดวกแต่ว่าเมื่อท่านจอดปุ๊บถนนจะแคบทันทีอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เรื่องที่สองก็คือ ลิงเนี่ย หลายๆครั้งที่ลิงต้องโดนรถชนตาย เพราะว่าออกมารออาหารแล้วก็วิ่งข้ามไปข้ามมาด้วยความไม่เขาเรียกไม่ประสีภาษาของลิงนั่นแหละฮะแล้วรถข้ามรถขับไปขับมาก็ชนนะเห็นกันบ่อยมากฉะนั้นเขาก็เลยมี อบอกว่า อย่าให้อาหารลิงนะครับ อันนี้คือเรื่องความขอร้องนะเขาบอกถ้ารักลิงก็อย่าให้อาหารลิง ในบริเวณเทือกเขาภูพานลิงเยอะครับแล้วก็ยังมีช้างด้วยนะฮะ ยังมีช้างด้วย ปิ้งงูปิ้งลัก ใคร <laughs> ใครมาปิ้งรักที่นี่ก็มานะครับ ผมเดินพาชมแบบ โอเคมากๆเลยนะชิลชิลชิล คือถ้าได้ไปจังหวัดนครพนมเส้นนี้นะสองหนึ่งสามเนี่ยมาจาก นู่นเลย กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ก็จะผ่านอำเภอสมเด็จผ่านอำเภอสมเด็จก็จะขึ้นเขาภูพาน นะครับขึ้นเขาภูพานอำเภอแรกของจังหวัดสกลนครในเส้นทางสองหนึ่งสามคืออำเภอภูพาน แล้วต่อมาด้วยอำเภอเมืองครับผ่านอุทยานแห่งชาติภูพานผ่านเขื่อนน้ำพุงผ่านพระบาทพระพุทธบาทน้ำทิพย์ ผ่านถ้ำเสรีไทย แล้วก็มาที่ น้ำตกคำหอมตรงนี้นะฮะแต่จะมีน้ำในช่วงฤดูฝน แล้วก็จุดเช็คอินปิ้งงูปิ้งรักตรงนี้ครับ ไม่ใช่แค่จุดนี้จุดเดียวถ้าท่านเลยนะครับขึ้นไม่ทันลงไปนู่นแล้ว ข้างล่างครับไปจอดรถด้านล่างแล้วเดินย้อนขึ้นมาครับมีทางเดินคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่องทางเดียวกันกับจุดบริการนักท่องเที่ยว อของ หมวดทางหลวงคำหอมแขวงทางหลวงสกลนคร นะฮะแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะเข้าไปในอุทยานแห่งชาติภูพานเดี๋ยวเราไป ดู ตำนานรักสามเศร้าที่ผานางเมิน ที่อุทยานแห่งชาติภูพาน ก็ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับตอนนี้เรา stream ออกทั้งสองช่องทางเลยนะฮะ แต่จริงๆถ้ามีโดรนมาบินก็ก็จะเห็นว่าตรงนี้บริเวณแดงๆนั้นก็คือเลขเก้าแล้วก็จะเห็นถนนสองหนึ่งสามเนี่ยเป็นรูปงู เหมือนงูที่อยู่บนปิ้ง ปิ้งก็คือบนเตาอ่ะเหมือนเตาที่ปิ้งปลาอย่างเงี้ยนะครับแล้วคดไปคดมาเป็นตัว เอส ที่ต่อกันไปนะครับ เนี่ยก็ ก็ต้องขับรถก็ต้องใช้ความระมัดระวังเอาละเรา หยุดไว้ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราไปที่ผานางเมินอุทยานแห่งชาติ ภูพาน ไปดูเรื่องตำนานรักสามเศร้าที่ผานางเมินกันครับ